เป็นบุญของสาวลาวที่ได้เห็นขบวนแบบนี้ ฝรั่งที่วัดไทยเยอะมาก วัดใหญ่มากจ้ะทุกคน ตั้งใจสิไปวัดพระแก้วแต่บ่ได้ไปเกิดหยังขึ้น แข่งลูบฆ้องกับฝรั่งใครจะดัง
ความขาวที่สะสมมานะเบิดละย่างเลาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดพระแก้วจ้า ที่วัดพระแก้ว
ได้บ่เบิ่งดู
บ่รู้คือกันเด้อลุง งามแฮงงามแฮง แฮงลูก ความขาวสะสมมามื้อนี้เบิดเลยย่างตากแดดเบิดมื้อ
ก็ไปถามเพิ่นว่ามื้อนี้อันมันมันแจกของสิ
ฮะบ้า <laughs> ยังบ่พออีกบ่ ความขาวสะสมมามื้อนี้ เบิดเกลี้ยงเลย ตากแดดเบิดมื้อ
ตอนนี้กำลังสิเดินเข้าทาง อ่า เข้าไปรับชมพระแก้วในโบสถ์เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเข้าได้หรือบ่เนาะ เพราะว่า อ่า ได้ยินมาว่าพระราชินี อ่า เพิ่นสิเสด็จเนาะพี่น้อง กับพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นสิเสด็จก็เลยบ่รู้ว่าสิได้เข้าไปได้หรือบ่เนาะ ก็เลยลองไปเบิ่งก่อนว่าทางเข้าเพิ่นสิเปิดให้เข้าบ่เนาะพี่น้อง ก็เดินนำหน้าไปเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือแบบแดดแบบ โอ๊ย แดดจนสิเป็นลมไปเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่าบ่อยากบรรยายในความแดดเลยแบบว่า คันแม่นผักก็คือสิแม่นว่าเปื่อยไปแล้วแหละ อื้อ คันแม่นไข่ก็คือสิแม่นสุก ตอนนี้ก็มาพ้อขบวนพี่น้อง เป็นขบวน อั่น เพิ่นสิต้อนรับพระราชินีมั้งพี่น้อง น่าสิแม่นเนาะ ว่าได้ยินว่าพระราชินีเพิ่นสิเสด็จมา เพิ่นก็เริ่มเคลียร์เริ่ม อั่น แบบเปิดปิดถนนเนาะบางส่วนเนาะพี่น้อง ถนนบางส่วนก็เริ่มปิดแล้วตอนนี้ก็ได้ นี่เนาะจ้ะ ก็หลายหลายขบวนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิได้มาเห็นขบวนแบบนี้เนาะ ก็ครั้งแรก ที่ก็ได้เห็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่างามแรงเนาะพี่น้อง สง่างามแรงเลยแบบ อู้ ต่างชาติก็เบิ่งหลายพี่น้องเอ้ย ต่างชาตินี่แบบหลายแรงเลยเนาะจ้ะ นี่เนาะก็มีนายทหารนายตำรวจ แบบหลาย
ความขาวที่สะสมมานะ เบิดละย่างเลาะตากแดดเบิดมื้อว่าสิได้มาไหว้พระแก้ว พระแก้วปิดพี่น้องมื้อนี้นะ วัดพระแก้วปิดมื้อนี้นะ
อ้ายมุม
อืม
เบิ่งอ้ายมุมนู่น
ว่าสิไปวัดอรุณต่อเด้นี่ มึงแหน่ฝรั่งหลายหลายพี่น้อง ฝรั่งหลายแฮง มึงแหน่ป้าพี่น้อง ผู้บ่าวฝรั่งผู้สาวฝรั่งเต็มอยู่
เก่งมัน
<laughs> อ้าวพู้นนะ กล้องหนูเหลือมนะพี่น้อง
มุมนั่นก็สวย
ฝรั่งหลายแฮงเลยพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งเด้อ อู้
ยังไปซื้อน้ำอยู่น้ำไปทอ
แดดแห้งบ่ไหวซื้อร่มเขาจะร้อยหนึ่งเขาจะรูดหายเหลือแปดสิบบาทหอนแห้งบ่ไหว <laughs> หอนแห้งส่วนลุงซื้ออันลบวะอ่าเพียงก็ลุงอีหยังก็ว่าผู้อ่าผู้บ่าวผู้บ่าวจีนหรือผู้บ่าวญี่ปุ่นย่างมาปั่นกันคนละคนเฮา <laughs> แบ่งกันคนละคน <laughs> ลุงเอาพอเด้เออข่อยเอาลูกปั่นกันอยู่รวมใช้ค่าเดียวกันคือเก่าหั้นนะเพิ่นสิเอาพอข่อยสิเอาลูกเพิ่นปั่นเองเพิ่นเป็นคนปั่นเอง
สุดท้ายก็บ่ได้เข้าชมวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปิดจัดงานต้อนรับอันพระราชินีเพิ่นสิเสด็จเนาะได้มาวัดโพธิ์แทนเนาะพี่น้องวัดโพธิ์แทนเนาะเออแม่นแหละจ้ะพี่น้องวัดโพธิ์เนาะแล้วก็มะนาวเสียค่าเข้านะสามร้อยพี่น้องเอ้ยบาทนี้เนาะก่อนสิเข้าไปข้างในก็มาแวะไหว้พระอยู่ทางเข้าประตูก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเข้าไปข้างในก็คือสิกว้างเติบอยู่เนาะก็เลยมาแวะไหว้พระขอพรอยู่นี่ก่อนก็บูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนเนาะพี่น้องคือแบบว่าฝรั่งเพิ่นก็สิเป็นงงๆเนาะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแหน่เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่เข้าใจเพิ่นก็สิบ่รู้เรื่องก็สิเป็นอันงงๆเป็นอันสงสัยเดะอือแบบยืนแบบสงสัยงงๆอยู่ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดนะเพิ่นก็สิเบิ่งว่าเออเราเฮ็ดแบบใดแบบใดเพิ่นก็สิเฮ็ดตามแหละพี่น้องเนาะเพิ่นบ่รู้นะเพิ่นก็สิเป็นแบบงงๆเนาะมะนาวก็ไปบูชามาสองอันเนาะเผื่อลุงอันหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องก็มีดอกไม้ธูปเทียนเนาะแล้วก็มีแผ่นทองปิดหลังพระนำเนาะพี่น้องแผ่นทองปิดพระเนาะพี่น้องแล้วก็ออกมาก็สิแบบว่างามแรงพี่น้องงามแบบงามอีหลีน่ะใหญ่อลังการแรงเนาะวัดนี่ก็โอ้มะนาวก็บ่คิดว่าสิได้มาเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วแบบว่านักท่องเที่ยวแบบหลายแรงงามแรงเนาะพี่น้องนี่ก็สิมีต่างชาติฝรั่งหลายแรงมารุมกันลูบของเนาะพี่น้องดังแหน่บ่ดังแหน่เนาะส่วนหลายก็สิบ่ดังเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะนี่เนาะก็สิแบบว่าอลังการแรง
ป๊าดเขาเจ้าลูบของคือมาดังน่ะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวมะนาวแล้วเนาะพี่น้องว่าสิดังหรือบ่มาลุ้นนำกันเด้อจ้า
ของ แต่ก็รูปดังด้วยนะ เมื่อกี้เขาก็รูปดังด้วยนะ รูปของเมื่อยแห้งคือจะเอ้ยดังคัก มือจนแบบ ซาไปเลยตอนนี้ เมื่อยแห้งเย็นแห้ง งามแห้งจังเลยงามมาก
ฮอดสุด
อืมงามมากเลยลูก งามมาก
อ๋อ เด้มันมีพวกพวกมีลูกเพิ่นอยู่
งามแห้งโอ้
มีลูกเพิ่น
โอ้ที่
นี่ก็เนาะมุมนี้ก็คืองามแรงพี่น้อง อันนี้ก็น่าสิแม่นแบบว่าเป็นที่เก็บอัฐิของแต่ละพระองค์แม่นบ่พี่น้อง ถ้ามะนาวเว้าบ่ผิดเนาะ เว้าผิดก็ขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้อง ก็คือแบบว่างามสูงแรงพี่น้อง แบบลายไทยแบบงามแรงเลยเนาะจ้ะ
โอเคมึงเนี่ยพี่น้อง นี่นี่เนาะพระร้ายแห่งคล้ายๆแบบ คล้ายแบบอยู่วัดอยู่วัดอันถาดอิงห้างบ้านอยู่แขวงสะหวันนะเขตนะคือคล้ายๆเลยเด้ งามแฮง หลายแฮง อุ๊ย ฮาดยาวไปฮอดพุ่นเลยเด้นี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง ยาวไปเลยยาวไปเลยตามมา อืม ป๊าดยาวเลย ร้อนแฮงไปตากแดดมาเลยนี่ นี่ยาวค่ะเลย
พี่น้องพระพุทธรูปที่แบบว่าองค์ใหญ่แรงแรงพี่น้องเอ้ย ป๊าดองค์ใหญ่แรงแบบหลายเมตรเลยเนาะจ้ะ แบบสง่างามแบบอู้ยเหลืองทองอร่ามเลยเนาะจ้ะ ก็สิมาขอกราบไหว้แล้วก็ขอพรเนาะพี่น้องเนาะ ขอสิ่งดีดีเข้ามาในชีวิตเนาะจ้า ก็ แบบนี้ก็คือสิแบบว่าต่างชาติก็พากันมาถ่ายรูปมาขอพรหลายพี่น้องเอ้ย คนไทยคนอิหยังก็มาขอพรกราบขอพร อ่า ถ่ายรูปอิหยังหลายหลายพี่น้องเอ้ย แบบแน่นวัดเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าแบบป๊าดมะนาวก็ยังแบบเพิ่งสิเคยเห็นแบบ ความยาวของเพิ่นนี่ก็สิแบบ โอ้ หลายหลายเมตรอยู่เนาะจ้ะ แบบมุมนี้ก็
เหนื่อยแฮง เหนื่อยแฮงเลยสิเจ้า มุมนี้แฮ่งงามพี่น้อง มุมนี้งามแรงแรง โอ
โอ้ถ้าแม่นมุมนี้ได้เบิด
้ อืม มุมนี้งามแรง
น่าสิยืนอยู่นี่จะโดนละ
อืม
มันได้
เมื่อยเมาแดดเลยเนาะ
ตอนนี้ก็มาหยอดเหรียญเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของมะนาวเด้อพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็หยอดเหรียญคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง น่ารักแรง
เสร็จแล้วก็สิขอลาขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ทางกลับบ้านก็สิมาพ้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า